เดี๋ยวค่อยมา มันหลอกอะ
เปล่าบอกว่ามันขโมยรถหนูด้วย
เมื่อวันที่ 25 มีนาคม ปี 2567 นะคะ ที่ห้องเช่าแห่งหนึ่งหน้าหมู่บ้านกรุงไทยหมู่ 2 ตำบลวังกระแจะ อำเภอเมืองจังหวัดตราด นายนนท์สวัยผู้ธนิน กำนันตำบลวังกระแจะ อำเภอเมือง จังหวัดตราด พร้อมผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 ตำบลวังกระแจะ จังหวัดตราด พร้อมชุดสืบสวนสภ.เมืองตราด และฝ่ายปกครองอำเภอเมืองตราด เข้าจับกุมตัวนายธรรมรัตน์ถือบุญอายุ 26 ปีค่ะ ข้อหายักยอกทรัพย์สิน หลังยืมแก๊สหุงต้มน้ำหนัก 15 กิโลกรัมจากวัดสะอินทนิน อ้างจะนำไปใช้ในงานวันเกิด แต่กลับนำถังแก๊สไปจำนำแทนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังได้จับกุมนางสาวอายอายุ 25 ปี เพื่อนสาวนะคะ หลังตรวจสอบปัสสาวะเป็นสีม่วง นายนนท์สวัยกล่าวนะคะว่าสืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปี 2567 ที่ผ่านมานั้นนะคะ นายธรรมนัสขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปที่วัดสะอินทนิน เพื่อเข้าไปขอยืมแก๊สหุงต้มกับพระลูกวัดค่ะ โดยอ้างนะคะว่าจะนำไปใช้ในการทำอาหารในวันเกิดของนายธรรมรัตน์จากนั้นนะคะนำไปร้านรับจำนำโดยได้เงินมา 1,100 บาทค่ะ หลังจากจับกุมตัวแล้วนะคะ เจ้าหน้าที่ตรวจสอบรถจักรยานยนต์เสื้อผ้ากางเกงและหมวกกันน็อกค่ะ ที่ใช้ก่อเหตุเมื่อวันที่ 12 มีนาคม ปี 2567 นะคะ ซึ่งพบว่าตรงกันกับในภาพวงจรปิด แต่นายธรรมรัตน์อ้างนะคะว่าไม่ได้ขโมยถังแต่ขอยืมมาจัดงานวันเกิดเท่านั้นค่ะ และวันนี้กำลังจะนำเงินไปไถ่คืนวัดแต่ก็ถูกจับเสียก่อนค่ะ แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อนะคะ เนื่องจากพฤติกรรมของนายธรรมรัตน์ไปในทิศทางยักยอกทรัพย์สินเสียมากกว่าค่ะ ประกอบกับวันเกิดตามบัตรประชาชนนายธรรมรัตน์เมื่อวันที่ 3 เมษายน ปี 2567 ทำให้เชื่อว่าเกิดจากความตั้งใจที่จะนำถังแก๊สไปจำนำมากกว่าค่ะ แล้วนำเงินนะคะไปซื้อยาเสพติด เพราะในพื้นที่เกิดเหตุถังแก๊สหายบ่อยครั้งเลยค่ะ จากนั้นนะคะได้ค้นห้องเช่าพบอุปกรณ์การเสพยาและยาไอซ์จำนวนหนึ่งนะคะ จึงตรวจปัสสาวะค่ะนายธรรมรัตน์และนางสาวอายผลปรากฏนะคะว่าเป็นผลบวกค่ะ ปัสสาวะเนี่ยเป็นสีม่วงเลย จึงนำตัวทั้งสองคนเนี่ยไปยังสภ.เมืองตราด แต่ระหว่างที่นางสาวอายกำลังขึ้นรถตำรวจนั้นนะคะ ปรากฏว่านางสาวอายเนี่ยใช้ถุงขนมฟาดหัวไปที่นายธรรมรัตน์ด้วยความโมโหค่ะ หลังต้องถูกจับกุมตัวไปด้วย ต่อมานะคะตำรวจเนี่ยเดินทางไปยังร้านจำนำค่ะ เพื่อติดตามขอรับถังแก๊สคืน โดยนายเตทัศน์รัตนชัยนะคะปลัดอำเภอเมืองตราดฝ่ายความมั่นคงได้เข้าชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ เจ้าของร้านยินดีที่จะคืนถังแก๊สให้กับทางเจ้าหน้าที่นะคะ ส่วนเงินจำนวน 1,100 บาทนั้น นายบุญกลองถือว่าเป็นเงินทำบุญช่วยวัดไปค่ะ
ไปบอกกับวัดไปบอกกับพระว่ายืมมาจัดงานทำงานบุญนะครับงานบุญแต่ที่ได้สอบถามเมื่อกี้ร้องกับเป็นงานวันเกิดตัวเองก็คือ อ้างไปเรื่อยนะครับแล้วพฤติการของผู้ต้องหาก็คล้ายๆก็ผลตรวจสารเสพติดเบื้องต้นก็เป็นผลเป็นบวกนะครับก็พฤติการว่าน่าจะไปเอาไปขายเอาไปจำนำแล้วก็ นำมาซื้อยาเพื่อเสพนะครับพฤติการก็เป็นอย่างนั้นนะครับก็อยากจะฝากเตือนนะครับว่าให้ระมัดระวังกันให้ดีนะครับ